ນີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຢູ່ງ່າຍກິນງ່າຍ ມາເອົານຸ່ນໄຂ່ ເພື່ອເອົາໄປຊື້ແຄມໜອງ ເອົາໄຂ່ປາ ຂະຫຍາຍປາໄນງ່າຍໆ ວິທີງ່າຍໆເລີຍ ເຮົານຳເອົາປຸຍໄຂ່ທີ່ເຮົາເອົາມານະ ຕັດຢູ່ນຳແຄມຫ້ວຍມາ ມາປັກໃສ່ແຄມໜອງນີ້ ນີ້ນີ້ປັກໄວ້ในนี้ ນີ້ຄືປາພັດໄຂ່ພີ່ນ້ອງ ປາໄນ ມັນກຳລັງໄຂ່ເຊີປຸຍໄຂ່ທີ່ເຮົາເອົາມາເຊີ ຫຼັງຈາກນັ້ນຕອນແລງเราจะมา มายามเบิ่งว่าปุ๋ยไข่ที่เราเซอมันมีไข่ปลาบ่ ถ้ามันมีไข่ปลาเราก็เอาไปขยายพันธุ์ต่อ นี่เรา <coughs> มายามเบิ่งปุ๋ยไข่เรากลางซื้อตะปาเพื่อว่าให้ตะปาตะปาในผัดไข่เสร็จมายามเบิ่งว่ามีมีไข่บ่โอ้ความหลายพี่น้องไข่ปลาไหลอันนี้เป็นอันที่สองมีอีกบ่ ໂອ້ ນີ້ກໍວ່າອີ ແຕ່ວ່າຫຼັງຈາກເຮົາໄປຂະຫຍາຍພັນນັ້ນມັນຈະແຕກບໍ່ນະ ຖ້າຜູ້ໃດນະຮູ້ຈັກວິທີນຳໄປຂະຫຍາຍພັນຕໍ່ກໍຄອມເມັນມາເນາະ ເພື່ອຖອດຖອນບົດຮຽນນຳດຽວ ວິທີໃຫ້ມັນຂະຫຍາຍພັນທີ່ດີທີ່ສຸດ ຂ້າພະເຈົ້າກໍບໍ່ຮູ້ ມີແຕ່ຂ້າພະເຈົ້າຈະເອົານີ້ໄປເສີບກະຊັງໄວ້ ຖ້າມັນແຕກກໍເຮົາຈະໄດ້ລູກປານ້ອຍໆ ຄັນມັນບໍ່ແຕກກໍເສຍລະ ຖ້າຜູ້ໃດຮູ້ຈັກວິທີກໍເມັ້ນມາແນະນຳນຳດຽວເນາະ ເຮົາລອງພະຍາຍາມເບິ່ງວ່າຕົວຂ້າພະເຈົ້າເອົາເຟືອງເຫັດນີ້ທົດລອງເບິ່ງວ່າມັນຊິພັດໄຂ່ຊິບໍ່ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີ ມີກໍມີນ້ອຍ ມີລະເມັດ ຫຼືວ່າມີນ້ອຍນະ ພໍວ່າເຫັນ ສະແດງວ່າເຮົາເອົາເຟືອງເຫັດຝຸ່ຍໃຫ້ມັนพัดนี่มันบ่ได้ผลเนาะพี่น้อง ดีแท้ต้องเป็นมันหักไข่หรือว่าเอิ้นว่าหุ่นไข่นี่พี่น้องจึงได้ผล สำหรับเอาเฟืองเห็ดนี่บ่ได้ผล ข้าพเจ้าเฮ็ดซื้อสามสี่อันบ่มีจาน นี่พี่น้อง หลังจากเขาได้ไข่ปลามานะ ข้าพเจ้าก็ลองเอามาซื้อกระสัง กระสังในนี่นี่พี่น้อง กระสังใส่กลางหนองปะนี่กระสังซื้อปะนี้ ถ้าว่ามันแตก ถ้ามันแตกก็ได้ลูกปลาไนเนาะ ถ้ามันบ่แตกก็บ่ว่าละเสียไข่ปลาละ วิธีของคนอยู่ง่ายกินง่ายมันเห็นอันนี้ขยายพันธุ์ปลา ถ้าว่าท่านใดสหายใดเนาะรู้วิธีที่เฮ็ดให้มันถูกต้องตามเทคนิคมันก็เม้นแนะนำมาคือข้าพเจ้าได้แล้วก็แลกเปลี่ยนบทเรียนกัน วิธีของข้าพเจ้าเอาไข่ปลามาซื้อกระสังในนี้ป่ะเนาะ หลังจากผ่านไปสองอาทิตย์บางทีมันอาจจะแตกแล้วก็บางทีมันก็อาจจะบ่แตก ข้าพเจ้าก็บ่รู้เทคนิค ข้าพเจ้าก็เฮ็ดไปตามเข้าจือว่ามันจะได้ผลหรือบ่ได้ผลจังมาติดตามนำกัน